กราบสวัสดีกิมิตรแกนแฟนที่รอได้รับชมนะครับผมพอกับพวกเรา สายเซิงนกเขาใหญ่คือเก่าคือเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะพาพี่น้องเข้ามาออกหมายต่อนกนะครับผม ได้บ่ได้ก็ไปคือเก่านะครับผมเพราะว่าบ่ได้มีคลิปให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมบ่ได้เว้าจ้าจ้าจิจุยกันมานี่หลายมือแล้วนะครับผม โอเคครับมื้อนี้เขาก็มากับอาจารย์สามท่านนะครับผมนี่
สวัสดีครับ
อาจารย์ไส้อาจารย์ไส้มากับไผเนาะครับมื้อนี้
มาก็เพชรดำเหมือนเดิม
เพชรดำสายวิ่งคูนะครับ อาจารย์เตี้ย อาจารย์เตี้ยมากับไผเนาะครับ
เหยื่อกล้วยครับ
โอ้ยอย่ากล้วยสายหมันแต่ว่าบ่รู้ว่าจะขันหรือบ่ขันนะครับผม สำหรับของผมเองกับมากับเจ้าโลโก้นะครับผมเป็นของของนกนกของอาจารย์ไส้พอนี่แหละนะครับผมบ่มีนกถือนะครับผมอาจารย์เตี้ยก็ถือเหยื่อกล้วยนะครับผมบ่มีนกถือก็เลยเอาเจ้าโลโก้มาถือนะครับผม ก็จะมีข่าวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมเป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนหน้านะครับผม ทางเฮาจะจัดการแข่งขันต่อนกเขาใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้อง บอกกันไปต่อๆกันไปด้วยครับผมอาจารย์นกเขา ที่อยู่อำเภอใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็อยากมาเล่นมาหัวมามวนน้ำกันครับพวกเฮาเจ้าทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินกับ โทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเขามาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม รายละเอียดเบื้องต้นก็น่าจะมีซ้ำนี่สักก่อนนะครับผมก็ยังบ่ทันได้ วางแผนหยังกันมากมายนะครับแค่ กะที่แน่ๆจะมีวันที่สิบเจ็ดนี่แหละครับผมแต่ว่ารายละเอียดเป็นพวกของรางวัลของหยังเฮาก็ยังบ่ทันได้ ปรึกษาหรือว่าหารือกันอีก เดี๋ยวเราก็จะมีของชำร่วยยังมีให้ทุกอย่างแหล้วครับผม ของชำร่วยของชำเหล่าครับน่าจะมีนะครับผม <laughs>
หรือหม้อกันแถม
โอเคครับผมพี่น้องไป ออกไหมต่อนกนกกันครับ จะหมันหรือไม่หมันรู้กันวันนี้
หมานหมานแท้
อาจารย์ อาจารย์เอาจากแต้มครับวันนี้ <laughs> สองแต้ม อาจารย์ใส่ว่าเพชรดำจัดสองแต้มมาท่าน โอเคครับผมพี่น้องไปกันเลยครับผม ครับผมพี่น้อง ตอนนี้นกปลาลงจะโลโก้แล้วครับผม บ่รู้ว่าจะติดบ่ติดนะครับคอยลุ้นนะครับผม ตัวก็จะลงลงไกลเนี่ยคอยย่างเข้าไปเรื่อยอยู่ครับ คือว่าเนาะ นก นกไป ใส่ลักใดลงลักนั่นครับผมพี่น้องแต่ว่า มันบ่ติดคืนครับมันมันบ่กล้าเข้าไปตีนกนะอาจารย์ แบบว่ามันลงมาแล้วมันอยู่ในขางกันแท้แน่ ลงทั้งขางแน่อันนี้แน่บ่ขึ้นมาหานกนะครับขึ้นมาก็ ขึ้นมาเขาบ่เข้าไปฮอดบ่วงนะครับ คือ แต่ลงไวครับผมพี่น้องวันนี้ สามหลักสี่หลักแหละครับผมลงทุกหลักครับแต่ว่าบ่ได้ทุกหลักเกิน โอ้ย พ่อตลอดให้นกต่อเมื่อยแล้วครับพี่น้อง อาจารย์ นี่ครับนี่คือกันนี่ มันเป็นไอ้เขาเกี่ยวเขาออกมันเป็นเป็นกันแท้กับเป็นแปลนๆนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ลงสามเทื่อแล้วครับ ลงแต่ในงานหน้าพุ่น สองเทื่อนี่เทื่อที่สามลงคันแท้ แต่ว่าบ่ย่างเขาหานกต่อครับก็อยู่ใกล้ๆหั่นละประมาณสองเมตรนี่แหละครับผม แต่ว่ามันบ่เข้าไปตีนกนะครับ บ่รู้ว่าสิได้กำขาหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สามสี่หลักแล้วครับยังบ่ทันได้กำขาอยู่ โอ้ย คือบ่น้อ นี่ก็ จะเป็นเจ้าโลโก้แหละครับผมของไอ้อาจารย์ทรายนะครับผม เพิ่นว่าอยากออกคลิป เพิ่นอยากออกโทรทัศน์เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดคลิปให้แหน่เพิ่นว่า คือเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็มานำกันนี่แหละครับ เจ้าของเพิ่นเอาเจ้าเพชรเพชรดำไปไปใส่อีกอยู่ฝั่งทางนึงนะครับผม ผมเอาเจ้าโลโก้มาใส่ครับ ผมบ่รู้ว่าจะเขาหาคืนหรือบ่นกก็ดี แต่ว่าลงแล้ว ลงสามเถื่อพี่น้อง ยังบ่ทันถืออยู่โอเคครับผมน้องเดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับผม ครับผม ในช่วงระหว่างรอ อาจารย์ทรายนะครับก็จะมีข่าวข่าวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม จะเป็นข่าวดีแหละครับ ทางเฮานี่ทางผมเองนะครับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮานี่ก็จะทำการ จัดการแข่งขันนกเขาใหญ่นะครับผม การแข่งขันต่อนกเขาใหญ่นะครับผมขึ้นในเดือนหน้านะครับผม ก็จะเป็นวันที่ก็น่าจะเป็นข่าวๆซะก่อนน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดแหละครับผมของเดือนหน้านะครับผมเดือนหน้าเดือนยัง เดือนธันวานะครับ แม่นบ่เดือนหน้าเนาะ ก็ ก็จะ ฝากข่าวไปฮอดพี่น้องอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผมทีมงานนกเขาทุกๆคนนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อกิ่งกลางกระแลบแก็บเข้ามาสอบถามได้อีกที่หนึ่งนะครับผม โทรสายตรงเข้ามาคุยกับผมเลยครับผม ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม สนามเฮาก็จะเป็น อยู่ไออำเภอนาจะหลวยแหละครับผมอาจารย์ เฮาจะไป จุดลงทะเบียนเฮาก็จะอยู่ที่ตัวอำเภอนะครับผมอำเภอนาจะหลวยนะครับผม และรายละเอียด เบื้องต้น ก็จะมาแจ้งพี่แจ้งน้องซ้ำนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับผมรายละเอียดเฮาก็จะ รอจะ รายงานกันอีกเทื่อนึงนะครับผมก็เอาแค่คร่าวๆซะก่อนนะครับผม งานก็น่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดของเดือนหน้านะครับผมอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม ถ้าพี่น้องอาจารย์ท่านใดสนใจกับ เตรียมพร้อมไว้ด้วยครับผม ฝึกนกเจ้าของไว้ให้มันเก่งๆนะครับผม ก็ เป้าหมายของเราก็บ่มีหยังหลายแต่ครับผมก็ให้อาจารย์ได้มาเล่นมาเยี่ยมมายาม ทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮานะครับผมที่อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนๆนะครับผม เงินค่าสมัครก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วครับผมต่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม มาเด้ออาจารย์ทุกทุกท่านนะครับผมมาเล่นนำกันนะครับ มื้อนี้ก็มาต่อนกแหละครับผม ส่งสีประมาณนะครับส่งจะแห้ว วันนี้น่าจะแห้วนะครับ นกลงใส่สามหลักสี่หลักครับผมพี่น้องนกลงทุกหลักครับผมแต่ว่ามันบ่เข้ามาตีนะครับผม มันมัน หลู่ขึ้นหรือจังใดผมก็บ่ฮู้นะครับผม คือคนบ่หมานให้มันกันแนวไหนนะครับผม ก็สิ นั่นแหละครับก็ฝากข่าวไปให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ เขตอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมสนใจอยากมาหลินมายามพวกเขาทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ก็มาได้นะครับผมที่วัน วันที่สิบเจ็ดของเดือนหน้านะครับผมเขาจะจัดการแข่งขันต่อนกเขานะครับผม เป็นครั้งแรกแล้วครับผม อยากม่วนๆนำกันนะครับผม อยากให้พี่น้องเข้ามามวนมาเล่น มาประชันกันเบิ่งนกไผสิหมานนะครับผม เขาจะบ่เขาจะบ่บ่ได้แยกประเภทนะครับผมถ้าอาจารย์ท่านใดบ่มีนกดินก็เอานกพะเนียดมาเล่นนำกันก็ได้นะครับผมเขาจะบ่แยกประเภทนะครับผม เขาจะมีแค่ประเภทเดียวนะครับคือนกพะเนียด ก็ได้นกดินก็ได้แค่เขาจะเป็นการแข่งขันร่วมกันไปเลยนะครับผมจะบ่ได้แยกพะเนียดหรือว่าแยกนกดินอย่างนี้นะครับผมจะเอาร่วมกันเลยนะครับ โอเคครับผมพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้เขาก็ จะลาพี่ลาน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมโดยการกินแห้วนะครับผม ของอาจารย์เตี้ย มาอาจารย์ไส้ก็มา อาจารย์เตี้ยก็มาครับไอ มาครับไผก่อนมื้อนี้
มากับกล้วยครับเจ้ากล้วยครับ
เหยียกกล้วย เหยียกกล้วยกับแห้วนะครับผม ของนี้อาจารย์ไส้ก็มากับเพชรดำนะครับผม
แห้วเหมือนเดิม
ของผมก็ ผมก็เป็นเจ้าโลโก้ของอาจารย์ไส้นะครับผมก็แห้วคือกันแหละครับ บ่มีนกเล่นนะครับจนได้ยืมนกอ้ายเพิ่นมาเล่นนะครับ ก็พอได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องมึงก็ความย้อนความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแล้วนะครับ บ่ได้ลงหลายมื้อแล้ว ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องก็เลยมา เอาคลิปแห้วมาฝากนะครับผม ก็เฮาก็จะทิมท้ายด้วยคลิปแห้วของเจ้าโลโก้แล้วครับผม จุดจวดนกปลาลงมาแต่ว่าบ่เขามาตีนะครับผม โอ้ยโอ้ยฟิตขนาดครับนกต่อแต่ว่านกปลาที่บ่เป็นใจครับผม โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่และน้องไปซ้ำนี้ซะก่อนนะครับผม โอเคครับจ้าเตี้ย
สวัสดีครับ
ผม โอ้ดึกกัน ครับผมอาจารย์ชายลาพี่และน้องแล้วมื้อนี้ ครับผมก็สำหรับผมก็สิ
ดีครับ
ขอลาพี่และน้องก็ไว้ณโอกาสนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนหน้าเจอกันครับผม งานแข่งขันต่อนกเขาใหญ่นะครับผมติดต่อกับหาผมได้นะครับผมสำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับค่าสมัครแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม โอเคครับหลังจากนี้เราก็จะทีมไทยโดยคลิปแห้วของเจ้าโรโก้แห้ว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 แวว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 แห้วแห้ว